มาแล้วครับพี่เพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองมาพร้อมกับ เลื่อยวงเดือน เจ็ด นิ้ว ยี่ห้อ New bolid พี่ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดนะพี่นะ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์รอบอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย รอบต่อนาทีนะพี่นะ ก่อนจะแนะนำสินค้าบอกลูกค้าทุกท่านครับผมเพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเราเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่ ถ้ามีใครบอกให้โอนเงินมาก่อนจะลดราคาพี่อย่าโอนอย่างเด็ดขาดนั่นคือมิจฉาชีพแอบอ้างครับผม เครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเก็บปลายทางอย่างเดียวพี่สินค้าถึงมือพี่ค่อยจ่ายเงินนะพี่นะ นี้เป็นเลื่อยวงเดือน เจ็ด นิ้วยี่ห้อ New bolid พี่มาใหม่ล่าสุดนะพี่นะ ราคาก็ไม่แพงพี่ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะพี่นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทพี่ก็จะได้ใบ หนึ่งใบพร้อมเลื่อยครับผม อันนี้ เป็นถ่านนะพี่นะถ่านสำรองครับผม หกเหลี่ยมพี่ ถ้าพี่ต้องการใบตัวนี้นะพี่นะ เพิ่มอีก หกสิบ บาท พี่ก็จะได้ใบตัวนี้ทันทีนะพี่นะ ตัวนี้เป็นคอยทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่นะ มาฟังเสียงดูนะพี่นะ ตัวนี้ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ดูครับ คอยทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รอบอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย รอบต่อนาที ฟังเสียงดูพี่นะ เสียงจะนุ่มมากพี่ดู อ่า อ่าดูก่อนนะพี่นะ ถ้าพี่จะถอดออกนะพี่นะ หมุนมาตามศรพี่ หมุนมาตามศรนะพี่นะ หมุนมาตามศรนี้ก็จะออกพี่ มีลูกศรอยู่ครับ หมุนมาทางนี้นะพี่นะ ถ้าต้องการให้หมุนให้แน่นพี่ ปรับมาทางซ้ายพี่ มามาทางขวานะพี่นะ หมุนย้อนศรนี้ก็จะแน่นพี่ ก็จะแน่นล็อกแน่นเลย ถ้าหมุนมาทางนี้ก็จะออกนะพี่นะ มันมีศรอยู่พี่ หมุนมาทางศรนี้ เอาใบออก หมุนมาทางขวา ใบจะแน่นนะพี่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานดูพี่ ตัวนี้เป็นสุดยอดจริงๆพี่ ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะพี่นะ รุ่น เอ็ม ห้าแปดสามหนึ่ง บี นะพี่ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุด ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานดูพี่ คอยทองแดงแท้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท พี่ก็จะได้ ใบหนึ่งใบพร้อมเครื่องครับผม ถ้าต้องการอีกหนึ่งใบพี่เพิ่มอีก หกสิบ บาท พี่ก็จะได้ใบตัวนี้นะพี่นะ นี่ตามท้องตลาดเขาขายอยู่ สามร้อย เราขายแค่ หกสิบ บาทพี่นะ เพิ่มอีก หกสิบ บาทก็จะได้ใบทันทีฮะ อ่ะ มาดูการใช้งานดูครับพี่ สุดยอดจริงๆตัวนี้ครับผม อันนี้ ไม้อัดสิบ ยี่สิบมิลนะพี่นะ สายยาวอยู่ที่สองเมตรนะพี่สาย อ่ะ เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานดูพี่ ว่าสุดยอดจริงเหมือนผมว่าหรือเปล่าครับ อ่ะ มาดูกันให้จะๆเลยครับผม อ่ะ เริ่มตรงนี้นะครับผมดูครับ สุดยอดมากพี่จริงๆดู นี่คือ New bolid นะพี่นะ สองพันห้าร้อย วัตต์ รุ่นใช้งานหนักพี่ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะพี่นะ ถ้าต้องการบวกใบเพิ่มอีกหนึ่งใบละเพิ่มอีก หกสิบ บาท พี่ก็จะได้ใบเป็นสองใบนะพี่นะ โอเคครับ สวัสดีครับ